สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของว่างง่ายๆกันนะคะ ของว่างวันนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ทำเยอะแค่ไหนก็หมดค่ะ เพราะว่ามันอร่อยแล้วก็มีความอ้วนค่อนข้างสูงนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำเป็นมันอบเนยค่ะ หรือว่าเรียกว่ามันผัดเนยก็ได้นะคะ มันเรียกได้หลายแบบตามความถนัดนะคะ วัตถุดิบสำหรับมันผัดเนยของเราในวันนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยมันฝรั่งค่ะ เราใช้ สอง ลูกนะคะ รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กรัมค่ะ เนยสดรสเค็ม หกสิบ กรัม ออริกาโนนะคะ แล้วก็ตัวผงปาปริก้าเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่ได้ตามชอบเลย ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ แต่แนะนำให้ใส่ค่ะ เพราะว่ามันจะเพิ่มกลิ่นแล้วก็เพิ่มรสให้กับตัวมันผัดเนยของเรานะคะ วัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลย เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากนำเจ้ามันฝรั่งเนี่ยนะคะมาล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะรับประทานทั้งเปลือกเลยค่ะ โดยที่เราจะไม่ปอกเปลือกออกนะคะ ก็ตัวมันเนี่ยเขาอยู่ในดินนะ เวลาที่เราจะนำมาประกอบอาหารนำมาปรุงอาหารเนี่ยเราจำเป็นจะต้องล้างเขาให้สะอาดนะคะ ดูเปลือกนะคะ สีเขาค่อนข้างมอมแมมแบบนี้ เดี๋ยวพอล้างๆถูๆไปเนี่ยเขาก็จะขาวขึ้นค่ะ ถ้าหากว่าใครมีแปรงสีฟันสำหรับทำอาหารโดยเฉพาะเลยนะ ก็สามารถเอามาแปรงมาขัดได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นสกอตไบรท์ใหม่ๆเลยก็ได้นะคะ อย่าใช้ของเก่านะ เพราะว่าของเก่าเนี่ยอาจจะมีเชื้อโรคอยู่นะคะ เมื่อเราล้างทำความสะอาดจนเขาสะอาดดีเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาเตรียมน้ำเกลือกันค่ะ น้ำเกลือเนี่ยจะทำให้มันฝรั่งที่เราหั่นแล้วเนี่ยไม่ดำนะคะ เพราะว่ามันฝรั่งเมื่อเราหั่นตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ยเขาจะมีสีดำนะคะ สีของเขาเนี่ยจะคล้ำขึ้นก็จะทำให้ดูไม่น่ารับประทานค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแช่เขาไว้ในน้ำเกลือนะคะ เวลาที่เราหั่นเสร็จแล้วเนี่ย เมื่อเราเตรียมน้ำเกลือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นมันกันค่ะ มันเนี่ยเพื่อนๆจะหั่นแบบไหนก็ได้ จะหั่นเป็นชิ้นที่คล้ายๆกับแอปเปิลก็ได้นะคะ ชิ้นใหญ่ๆแบบนั้นก็ได้ หรือว่าจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแบบแบบเราก็ได้นะคะ อันนี้เอาตามสะดวก อันนี้เนี่ยมันของเราเนี่ยเขามีส่วนที่เสียด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปาดทิ้งค่ะ ใช้ในส่วนที่ใช้ได้นะคะ แล้วก็ที่เราบอกว่าใช้มันฝรั่งทั้งหมดประมาณ สี่ร้อย กรัมเนี่ย ก็คือเราชั่งในส่วนที่ เอ่อ เราใช้ทั้งหมดนะคะ ส่วนที่เสียตัดออกไปเนี่ยเราก็คำนวณน้ำหนักของมันให้ตามที่เราใช้จริงๆแล้วนะคะ หั่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แช่เขาลงไปในน้ำเกลือแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพักในส่วนของมันฝรั่งเอาไว้ในน้ำเกลือก่อนนะคะ ต่อมาเนี่ยเราจะไปเตรียมตั้งหม้อต้มน้ำเพื่อต้มมันกันค่ะ ตั้งหม้อนะคะ โดยใช้ไฟปานกลาง แล้วก็ใส่น้ำลงไปให้เยอะให้พอท่วมมันเลยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็ใส่มันฝรั่งที่เราหั่นเอาไว้แล้วลงไปค่ะ โดยในระหว่างที่เรากำลังต้มมันอยู่เนี่ยให้เราคอย หมั่นคนเขาเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อที่ว่าบางทีเนี่ยถ้าเราไม่ใช่ไม่ได้ใช้เป็นหม้อเทฟลอนหรือว่าหม้อที่ เขาไม่ติดก้นเนี่ยตัวมันอาจจะนอนก้นแล้วก็ทำให้เขาไหม้อยู่ที่ก้นหม้อก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องระวัง ต้มมาสักพักค่ะประมาณ อ่ะอันนี้ก็ประมาณเวลาไม่ได้เพราะว่าต้องอยู่แต่แล้วแต่ขนาดมันของเพื่อนๆด้วยนะ ต้มให้เขาสุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะคะ ให้เราจิ้มแล้วเขายังพอมีความแข็งอยู่นะคะ อย่าให้ต้มจนนิ่มเละไปอันนั้นก็ไม่ดี เมื่อเราต้มจนครบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเราก็จะไปเทน้ำทิ้งค่ะ เดี๋ยวต่อมาเนี่ยเราจะมาผัดตัวมันฝรั่งกับเนยกันนะคะ จริงๆก็ ถ้าหากว่าเราต้มจนมันสุกนิ่มเกินไปในเวลาที่เรานำมาอบเนยผัดเนยเนี่ยเขาจะเละเกินไปนะคะ ตั้งกระทะค่ะ โดยใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางไฟอ่อนเลยนะ แล้วจากนั้นก็ใส่เนยลงไปค่ะ แล้วก็ผัดเนยกับตัวมันฝรั่งเนี่ยให้เขาละลายเข้ากันดีนะคะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงในขั้นตอนของการผัด อย่างที่บอกว่าถ้าใครต้มมันสุกเกินไปเนี่ย เวลาที่เราผัดเนี่ยมันจะเละ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ระวังนะคะ ใส่เนยลงไปแล้วเราก็ค่อยๆ ใช้วิธีการ กระดกกระทะเอาอะนะคะ คือเขย่ากระทะเอาเพื่อให้เนยเขาละลายแล้วก็เคลือบทั่วมันนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ตั้งไฟทิ้งเอาไว้เลยค่ะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ เนยเขาก็จะละลายแล้วก็เริ่มเดือดแบบนี้เราก็ค่อยมากลับด้านมันฝรั่งกันค่ะ เราจะตั้งไฟอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องคนเลยนะคะ ใช้วิธีการใช้ที่คีบเนี่ยคีบพลิกด้านเอาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันฝรั่งของเราเนี่ยจะมีสีที่เป็นสีน้ำตาลสวยทุกๆด้านนะคะ ตอนนี้เราก็ตั้งไฟจนมันของเราเนี่ยสุกดีแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็ขึ้นสีเกือบทุกด้านแล้ว จริงๆถ้าหากว่าใครชอบเกรียมกว่านี้เนี่ยก็สามารถตั้งไฟต่อไปได้นะคะ แต่ว่าก็ระวังมันจะขมนะคะ ถ้าหากว่าเกรียมไหม้จนเกินไป พอเราได้มันสุกๆแบบนี้สีสวยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะโรยผงออริกาโนลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้นะ พอเราโรยลงไปแล้วเราก็ผัดให้เขาเข้ากัน ซึ่งกลิ่นเนี่ยมันหอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ มีความแบบ หอมเหมือนเราอยู่ในร้านพิซซ่าหรือว่าแบบในร้านอาหารที่แบบอาหารฝรั่งแบบแพงๆอ่ะ ก็คือหอมแบบหอมน่ากินเลยอ่ะ ตอนหลังจากที่เราใส่ออริกาโนลงไปแล้วนะ เราก็ผัดให้เขาเข้ากันดีนะคะ เมื่อสีเกรียมได้รสที่ถูกใจแล้วเราก็ปิดไฟแล้วก็นำเขามาจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะเสิร์ฟเขานะคะ เราก็จะโรยออริกาโนลงไปด้านบนค่ะ แล้วก็โรยด้วยผงปาปริก้าค่ะ เป็นการเพิ่มรสชาติ แต่ว่าถ้าเด็กๆกินกินด้วยเนี่ยก็ไม่ต้องโรยก็ได้นะคะ ผงปาปริก้า แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ไม่ผงปาปริก้าเนี่ยมันไม่ค่อยเผ็ด มันมีความหอมความอร่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะฝึกให้เด็กๆกินเผ็ดก็สามารถใส่ลงไปได้นิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างเราๆเนี่ยใส่ลงไปได้อย่างจุใจเลยค่ะ ตัวมันผัดเนยหรือว่ามันอบเนยนี้เนี่ยเราทำค่อนข้างบ่อยนะคะ เพราะว่ามันกินง่ายแล้วก็อร่อยมาก จะเป็นอาหารเช้าก็ได้ หรือว่าจะนำมาเป็นพวกขนมของว่างระหว่างวันก็ได้นะคะ มันทำง่ายแล้วก็อร่อยค่ะ ยืนยันเลยว่าอร่อยมากๆ ทำยังไงก็หมดแน่นอนค่ะ แล้วก็ เขามีความหอมความมันความนัวของเนยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใครๆก็น่าจะชอบกันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ